กราบสวัสดีและสบายดีพี่น้อง ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พ้อกับดอนอีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวหรือว่าเฮ็ดอาหารเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มารับจ๊อบ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนก็เลยมาซ่อมบ้านเนาะ บ้านก็เป็นบ้านของเถ้าแก่เนาะ เป็นบ้านของเฮียเพิ่นกับเจ้เนาะ หน้าฝนนี่ฝนสิสาดเนาะ หลังบ้านเพิ่นก็เลยมีน้ำซึมหน่อยหนึ่ง ก็เลยได้มาซ่อมให้หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้ยาวเด้อพี่น้อง ประมาณนาทีกว่า ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปไสก็เลยบ่ได้ซื้อหยังมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ลงคลิปแค่นี้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดหยังแหน่
Nope.
กะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆ แล้วก็เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งเนาะมาให้พี่น้องรับชมเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอขอบมกขอบใจเด้อพี่น้อง